สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะเราก็มา ตอนดึกนะ กลับมาตอน2 ทุ่มนะ FC ทุกท่านนะ พอดีว่าเดี๋ยวยังกึมเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านนะก็เลย ขับรถ คันนี้นะกลับไปเอารถ3 ล้อไฟฟ้าเอามาชาร์จนะ FC นะครับ ก็มาอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะ FC ทุกท่านนะ ดู พระจันทร์นะ ดูพระจันทร์มืดมากเลยตรงนี้นะ FC พอดีว่ารถ3 ล้อไฟฟ้านะแบตมันหมดนะ FC ทุกท่านมันขับกลับไม่ได้นะ ก็คงจะเอารถคันนี้นะลากกลับนะ เดี๋ยวหรือไม่ก็ค่อยๆขับ กลับทีละนิดเอา นะครับ ก็เลยต้องกลับมาตอนดึกนะ FC มืดมากเลย เราก็มาถึงทุ่งนาลุงแล้วนะ FC ทุกท่านนะ ครับเดี๋ยวก็ไปเอารถคันนั้นมา เอากลับไปชาร์จนะ FC ทุกท่านแต่ว่าไม่รู้ว่าทางเลี้ยวเข้าไม่รู้มันอยู่ตรงไหน โอ้นี่เนาะทางเลี้ยวเข้ามองไม่ค่อยเห็นนะมันมืด ดูมืดไปหมดใน FC รู้มีใครอยู่หรือเปล่านะ มันมีคนมาไลฟ์สดอยู่เปล่า มันดึกแล้วเนาะ ตรงครัวกลางไม่รู้เขามีอะไรกันนะ น่าจะไลฟ์สดกันพี่น้อง YouTube ของเรา เดี๋ยวเราก็จะขับรถคันนี้กลับนะ FC แบตมันไม่ค่อยมี แบตมันขับกลับน่าจะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ตอนนี้มันเต็มร้อยพอเราบิดมันก็จะหายไปแบบนี้เลย นะ นั่นก็เดี๋ยวค่อยๆไป ถ้ามันหมดแล้วเดี๋ยวค่อยลากเอา ถ้ามันดับเดี๋ยวค่อยลากกลับนะ FC นะเดี๋ยวค่อยๆไปดูก่อน นี่เริ่มหมดแล้วเนี่ย ขึ้นเนินไม่ไหว ขึ้นเนินนี่หมดเลยนะ FC เดี๋ยวรอรถเขารถมา ตอนนี้แบตเต็ม พอเวลาเราบิดปุ๊บหายไปเลย เนี่ยปะ พอจะใส่เกียร์หนึ่งค่อยๆไปเอา นี่หายไปเลยนะ FC ทุกท่านนะ มันเป็นเพราะเปิดไฟหน้ารถหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองปิดไฟหน้ารถก็ยังเหมือนเดิมนะ ค่อยๆขับไปเอาใน FC ท่านแบตหมด หมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือให้ขับกลับบ้านเลย เราจะถึงบ้านหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถึงก็คงจะต้องเอาคันนั้นมาลากเอา นี่แหละมันจะขึ้นเนินตรงนั้นไม่ไหวในสี่ท่านนะ ขึ้นเนินตรง หมู่บ้านนะ มันน่าจะขึ้นตรงนั้นไม่ไหว เพราะว่ามัน แบตมันหมดเกลี้ยงแล้วนี่ ไม่เหลือสักขีดเลย อันนี้ก็ใส่เกียร์หนึ่งไปเอานะ ถ้าใส่เกียร์สองน่าจะบิดไม่ไป น่าจะไม่ขึ้น นะฮะ อันนี้ก็ค่อยๆไปนะ FC ท่าน ค่อยๆใส่เกียร์หนึ่งย่องๆไปเอา เดี๋ยวยังกึมก็อยู่ข้างหลังนะ ขับรถตามตูดมาอยู่นะ FC ท่านนะ ลงเนิน ลงเนิน ไฟเริ่มกระพริบแล้ว ไฟเริ่มกระพริบมาแล้ว 10% 10% ถ้าจะขับมาทุ่งนาลุงขับมาถึงทุ่งนาแล้วก็คือไม่ขี่เลยนะ จอดเอาไว้ เหลือแบตเอาไว้ขับกลับอย่างเดียว ไปกลับได้อยู่เที่ยวหนึ่งใน FC ขับไปกลับได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามาถึงแล้วขับเลาะทุ่งนาลุงนี่ก็คงจะกลับไม่ได้ นะฮะ แบตมันน่าจะมีลูกใดลูกหนึ่งเสียใน FC แบตมันทั้งหมดมันมี6ลูก นะครับ มันน่าจะมีลูกใดลูกหนึ่งพังแล้วมันทำให้การชาร์จนะมันชาร์จไม่เต็ม มันชาร์จได้ไม่ทั่วถึง นะครับ เพราะว่าเวลาชาร์จมันจะชาร์จทั้ง6ลูกนะ ตอนนี้เริ่ม ไฟเริ่มสะดุดแล้วนะ FC ท่านนะ ไฟอันนี้มันเริ่มสะดุดแล้ว เดี๋ยวผมปิดไฟหน้ารถดีกว่า เพราะไฟหน้ารถ มันทำให้ รถมันไม่ไป ตอนนี้คือ หมดแล้วนะ FC ไปแค่เลยแค่ถึงตรงสะพาน เดี๋ยวไปถึง แสงไฟเยอะๆก่อน ค่อยลากไป FC มันมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวไปถึงหลอดไฟเยอะๆก่อนเราค่อยลาก มันไม่ไปแล้วตอนนี้ อันนี้คือมันกระตุกแล้วนะ FC มันติดติดดับๆแล้ว ไฟมันเริ่มกระตุกแล้ว ไฟมันหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะถึงบ้านนะ ฮะ ชาวบ้านเขามาหาหนูนะเมื่อกี้เขาเห็นหนู เราก็จะถึงตรงแสงสว่างแล้วนะ FC ทุกท่านนะ มันก็อีกเหลืออีกนิดเดียวจะถึง เราจะจอดตรงที่มันมีไฟนะ มันจะถึงแล้วนะตรงมีไฟนะ FC ทุกท่านนะ นี่ตรงนี้ถึงสถานที่ที่มีไฟแล้ว ผมไม่ได้บิด ผมไม่ได้ปล่อยคันเร่งนะ FC ผมบิดเอาไว้ตลอดเพียงแต่ว่าไฟมันหมดแล้วมันตัดของมันเอง นี่ ผมดับไฟหน้ารถขับ มันจะไปขึ้นเนินตรงนี้ไหวไหมเนี่ย น่าจะไม่ถึงนะ น่าจะขึ้นไม่ไหว หมดแล้ว FC หมดแล้ว ฝืนไม่รู้จะถึงบ้านหรือเปล่านะ ฝืนแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าเดินนะ FC เท่ากับเดินนะ ตอนนี้คือเอาสมมุติว่าเดินแล้วกันเนาะ นะ สมมติว่าเดินแล้วกัน นี่นะ เท่ากับเดินเลยเนาะ แต่โชคดีที่เราถึงตรงแสงสว่างแล้วนะ โชคดีที่เราถึงตรงแสงสว่างแล้ว เราก็เลยไม่ดึงก็ได้ เราค่อยๆไปเอาก็ได้ เดี๋ยวมันก็ถึงนะ FC วันนี้สาเหตุที่แบตมันไม่พอขับกลับบ้าน เป็นเพราะว่าผมขับอยู่ทุ่งนาลุงใน FC ไปถึงทุ่งนาลุงแล้วผมขับนะ ผมขับถ่ายคลิปนะ มันก็เลยหมดนะ นี่ก็ค่อยๆกระดึบ ค่อยๆกระดึบขึ้นเนินเอา มันเป็นเนินนะตรงนี้ มันก็เลยไม่มีแรงขึ้นนะ FC นะ มันเป็นเนิน มันเป็นเนิน โอ้ หลอดไฟเสียไปหลอดหนึ่งแล้วเนี่ย ปกติใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 3-4 นาทีเนาะ ไปทุ่งนาลุง นะ รอบนี้เดินทางนานเลยนะ FC 10 กว่านาทีนะ เกือบ 15 นาทีแล้วมั้งเนี่ย ถึงบ้านเนี่ย พ้นเนินแล้ว พ้นเนินแล้ว สบายแล้ว พ้นเนินแล้ว เฮ้ย พ้นเนินแล้ว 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 เราใส่เกียร์ 3 เลย พ้นเนินแล้วนะ FC ผมใส่เกียร์ 3 วิ่งเลย นี่ ใส่เกียร์ 3 วิ่งนะ พ้นเนินแล้ว พ้นเนินแล้ว ใส่เกียร์ 3 วิ่งเลย เพราะว่าเมื่อกี้กำลังมันไม่ถึงเกียร์ 3 มันน่าจะไปไม่ไหว ทีนี้ใส่เกียร์ 3 วิ่งเลยนะ FC ใส่เกียร์ 3วิ่งเลย ลุยเกียร์ 3เลยทีนี้ เป็นไงลุยเกียร์ 3เร็วขึ้นเลยนะ FC เพราะว่ามันลงเนินนี่เอง โอ้เราใส่เกียร์ 3วิ่งนะ เร็วขึ้นเยอะเลย นี่เราใส่เกียร์ 3วิ่งปิดไฟวิ่งนะ FC ปิดไฟหน้ารถวิ่งเพราะว่าไฟ มันน่าจะไม่พอสำหรับการเปิด ถึงแล้วนะถึงบ้านแล้วนะ FC โดยที่ไม่ต้องลากเลย ถึงบ้านโดยที่ไม่ต้องลากนะ โอ้กว่าจะถึง โอ้แบตหมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย เฮ้ยเจออะไรเจออะไร เฮ้ยไอ้หลงเจออะไรวะ
ดงนะกุญแจอย่าเบรกนะ
ผมเจอเขียดน้อยนะ FC อ่ะก็มาถึงแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม